สวัสดีครับ ชาว JellyLab วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Axie Infinity Origin นะครับ และอยู่กับผม The Best นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นทีม 3 ปลานะครับ จะมีการใส่ rune charm อย่างไรบ้าง และเทคนิคการเล่นเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกของผมนะครับก็จะเป็นปลาหางนีโม่นะฮะ ก็จะมี Body Part เป็น Clear Licky Fish Grill Showstar Goldfish Nemo นะฮะ ส่วนการใส่ rune นะครับ ผมก็เลือกที่จะใส่ rune Heart of Ocean นะครับ rune นี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม Max HP ของ Axie ทุกตัวนะครับในทีมเรา 50 เลยนะฮะ แต่ว่า rune นี้นะครับ มีคำว่า Solo อยู่ข้างหน้านะครับ จะใส่ได้แค่ Axie 1 ตัวต่อทีมนะครับ ก็คือในทีมนี้เราก็จะใส่ rune นี้ได้แค่ rune เดียวนะครับ ส่วน charm นะครับ ผมก็เลือกที่จะใส่ Pre-order Tag นะครับ ให้กับ Nemo นะครับ เพราะว่าอะไรไปดูดีกว่าครับ Pre-order Tag ก็จะเป็น charm ของ Natural นะครับ เป็น Mystic Charm นะครับ charm นี้ก็จะบอกว่า add innate แล้วก็จะลดค่า stat ของการ์ดที่เราใส่ไปนะครับ 10%นะฮะ innate ก็คือการ์ดใบที่เราใส่ charm นี้เข้าไปนะฮะ มันก็จะขึ้นใน turn แรกเลยนะครับ charm ต่อไปนะครับก็จะเป็น Paralyze Jellyfish นะฮะ ผมก็เลือกที่จะใส่ให้กับ Goldfish นะครับ เพราะอะไรเราไปดูกันดีกว่าครับ charm นี้นะครับก็จะเป็น Mystic Charm เหมือนกันนะครับ เป็นของปลานะครับ เมื่อเราโจมตีนะครับศัตรูจะติด Vulnerable นะครับ2 turn Vulnerable ก็คือศัตรูนะครับจะลดค่าพลังป้องกันไป 20%นะครับ เราจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองครับ charm ต่อไปนะครับ ผมก็ใส่ Energy Drink M ให้กับ Licky Fish นะฮะ เป็น charm ของ Natural นะครับ Mystic Charm เหมือนกันครับ charm นี้นะครับก็จะ Add Banish นะครับ เมื่อใช้ไปแล้วก็จะไม่ได้จั่วขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ส่วนความสามารถของการ์ดนี้นะครับ เพิ่ม stat การ์ดขึ้นมา 20%นะครับ อย่างผมยังไม่ได้ใส่นะฮะ มันก็จะเป็นขึ้นว่า damage 80 นะครับ แต่เมื่อใส่ไปแล้วจะเพิ่มเป็น 96 เลยนะครับ มาดูกันที่ตัวที่ 2 ของเรานะครับ ก็จะมี Body Part ก็คือ Clear นะครับ Licky Fish Bubble Maker นะครับ Showstar Goldfish Koi นะฮะ ตัวนี้ผมก็จะใส่ rune Bloodlust นะครับ เป็น rune ของปลา เป็น Epic Rune นะครับ rune นี้ก็จะบอกว่าเมื่อเราโจมตีแบบครั้งเดียวนะครับ มันก็จะขโมยเลือดมา 15 HP แต่ถ้าเราโจมตีหลายครั้งก็จะขโมยครั้งละ 4 HP นะฮะ ส่วน charm นะครับผมก็จะใส่คล้ายๆกับตัวแรกนะครับ แต่ก็แตกต่างกันที่ skill หางนะครับ เพราะว่าตัวแรกเป็นหางนีโมตัวนี้เป็นหางโคยนะครับ หางนี้นะครับผมก็จะเพิ่มค่า stat การ์ดบวกอีก 20 นะครับ ก็คือ Energy Drink M นี่เอง ส่วนใบต่อไปนะครับ Goldfish ผมก็ใส่เหมือนตัวที่แล้วเลยครับ เมื่อเราเล่น Goldfish นะครับ เราจะต้องเล่นเป็นใบแรกนะครับ เพื่อจะได้จั่วการ์ดขึ้นมา ผมก็เลยเลือกที่จะใส่อันนี้ เวลาเราโจมตีศัตรูนะฮะ มันจะไปลดค่าพลังป้องกันของศัตรู 20%นะครับ จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็จะใส่ Energy Drink M ให้กับ Licky Fish เหมือนกันครับ แล้วก็มาดูที่ตัวที่ 3 นะฮะ ก็จะมี Body Part เป็น Gelo นะฮะ Licky Fish อิกลิงโชสตาร์โกฟิตโคยนะฮะ แล้วก็ rune นะครับ ก็ใส่เหมือนตัวที่แล้วเลยครับ Bloodlust เพื่อที่จะทำ damage เพิ่มนะครับ ในการขโมยเลือดของศัตรู 15 HP ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ ส่วน charm นะครับ ผมก็เลือกที่จะใส่ Energy Drink M ให้กับโคยนะฮะ Paralyze Jellyfish นะครับ ให้กับ Goldfish และ Energy Drink M ให้กับ Licky Fish เหมือนตัวที่แล้วเลยครับ ส่วนเทคนิคการเล่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทีม 3 ปลานี้มาแล้วนะครับ เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน อันนี้เป็นตัวฟรีเลยนะครับของ Axie Origin ทีมของเขาใส่เกาะมาก่อนนะครับ 33 และการ์ดผมขึ้นมาเป็นยังไงค่อนข้างดีนะครับ มี Licky Fish ผมจะทำ damage ไปก่อนเลยนะครับ ใส่โค้ยไปก่อนเลยครับโจมตีเข้าไป 177 บวกอีก 15 นะฮะ แต่ผมอยากได้การ์ด damage ผมจะเคลียร์การ์ดก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังมีนีโม่อีกใบหนึ่ง ผมเอา Bubble Maker ออกนะครับ ได้โชว์สตาร์มานะครับ ผมจะใส่ Licky Fish ไปอีกใบหนึ่งก่อนครับ แล้วก็เกียนจี้ด้วยนีโม่นะครับ และโชว์สตาร์อีกใบนะครับ เกือบตายเลยนะฮะ เลือดเหลือ 47 เลยนะฮะ กลับไปที่ฝั่งเขานะครับ ของเขาเป็นทีม starter เลยนะครับ แต่ขึ้นมา rank นี้ได้ก็ถือว่ามีฝีมือนะครับ โอเคครับ เขายังปิดตัวหน้าผมไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าตานี้ผมปิดเขาได้แน่ๆ ผม Go Fish ไปก่อนครับ ปิดตัวหน้าเขาไปก่อน แล้วก็จะเล่นเป็น Licky Fish นะครับ ของตัวหน้า เพราะตัวหน้าเราใกล้ตายแล้ว ผมจะพยายามถ่ายการ์ดตัวหน้าออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เล่นปลิวนะครับ ของตัวหน้าอีกที เพิ่ม bubble ให้ทุกตัวนะฮะ โอเคครับ ผม end turn ก่อนครับ ตอนนี้ตัวหน้าผมตายไปแล้วนะครับ บีดปิดตัวหน้าผมได้อย่างรุนแรงมาก แล้วมาดูการ์ดขึ้นครับ โอ้โห ตัวหน้าผมตายไปแล้วแต่การ์ดก็ยังขึ้นมาอีก2ใบนะครับ ขนาดเล่นไปเยอะแล้ว ผมเลือกที่จะใส่ Goldfish เพื่อจั่วการ์ดก่อนนะครับ แล้วทำให้เขาติดสถานะ vulnerable นะครับ ผมจะตีแรงขึ้นนะฮะ ผมคิดว่าผมน่าจะปิดเขาได้ ผมใส่ Licky Fish ไปก่อนครับ แล้วก็จะปิดด้วยโชว์สตาร์ครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลือ 2-1 แล้วนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับ ตอนนี้บีดเขาติด Fury แล้วนะครับ เขาเกนจี้ขึ้นมาอีก1แล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาจะมีการเล่นหรือเปล่า เขาเหลือแค่ตัวเดียว และเกนเลดอีก4นะฮะ ตีแรงมากเพราะติด Fury เหลืออีก1จี้ โอ้โห โชคดีนะครับ เขามีการ์ดตีตัวหลัง ทำให้ตัวหน้าผมยังไม่ตายนะครับ แต่การ์ดผมขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะฮะ ผมเลือกที่จะเล่นโกฟิตไปก่อนนะครับ เพื่อจั่วการ์ด ผมเล่นโค้ยดีกว่าครับ เพราะตัวหน้าใกล้ตายแล้ว และทำ damage ได้รุนแรงมากเลือดเขาเหลือแค่90นะครับ ตอนนี้ ผม end turn ก่อนครับ ต้องมาลุ้นให้ตาหน้านะครับ การ์ดของผมขึ้นให้มีการเล่นนะครับ ถึงจะชนะ แล้วตอนนี้บีดเขาติด Fury อีกด้วยนะครับ ยังเหลืออีก3จี้ ถ้าเขามีการเล่นนี่เขาน่าจะเก็บผมหมดได้เลยนะฮะ เหมือนจะไม่มีการเล่นนะครับ ใช้การ์ดเพื่อนที่ตายไปแล้ว2ใบแล้วเหลืออีก1เขาใส่เกราะไว้นะครับ โชคดีมากครับที่เขาไม่มีการเล่น แล้วการ์ดเราเป็นยังไงครับมีโชว์สตาร์ขึ้นผมว่าปิดได้แล้วครับอย่างนี้ ใส่โกฟิตไปก่อนครับ ก็ปิดด้วยโชว์สตาร์เลยครับ
วันนี้วันตายของเจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีม3ปลาที่ผมเซต rune charm เซตนี้ไว้ สำหรับข้อดีของทีม3ปลาก็คือ เราจะสามารถปิดตัวหน้าเขาได้อย่างเร็วนะครับ เมื่อตัวหน้าเขาตายนะครับ เขาจะไม่มีการเล่นก่อนเรานะครับ และทีมนี้นะครับสามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงนะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วยข้อเสียคือ ทีมเราก็ไม่มีเกราะและก็ไม่มี heal นะครับทำให้ทีมเราสามารถโดนปิดได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปิดเกมได้เร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าเล่นทีมนี้นะครับ ห้ามยื้อเด็ดขาดเลยนะครับ ปิดได้ให้รีบปิดเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ Axie Origin ยังเป็น Alpha Test อยู่นะครับ ทางผู้พัฒนาเกมอาจจะมีการปรับ balance การ์ดอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด rune charm นะครับ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาแนะนำทีมอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ